ครับ ก็มีคำถามเข้ามาอีกนะฮะ ถามว่าถ้าเราถือศีลห้าในชีวิตประจำวันนั่งสมาธิบ้างระลึกบ้างหลงบ้างลืมบ้างให้ทานเป็นนิจจะมีโอกาสพ้นทุกข์หรือไม่ครับ
คือพระพุทธเจ้าตรัสนะว่าทานกับศีลเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นเบื้องต้นให้คุณมีกำลังขาที่จะวิ่ง ที่จะว่ายน้ำไปขึ้นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ ผมเปรียบเทียบเป็นเรือก็แล้วกันมันจะได้เห็นง่ายขึ้นอีกนิดนึง ทานกับศีลเนี่ยเปรียบเหมือนเรือคุณต่อเรือไว้ได้แล้วนะคุณก็ขึ้นไปนั่งเรือได้ปลอดภัยระดับหนึ่งไม่จมน้ำแต่ว่าจะพายไปถึงฝั่งได้หรือเปล่าขึ้นฝั่งของความปลอดภัยได้หรือเปล่าตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีความรู้แค่ไหน รู้จักทิศทางที่จะขึ้นฝั่งแค่ไหนนะการขึ้นฝั่งเนี่ยมันก็คือการเจริญสตินะการเจริญสติเปรียบเหมือนกับการจ้วงพาย ให้เรือเนี่ยมันพาตัวเองไปถึงฝั่งได้นะยิ่งคุณเจริญสติยิ่งคุณเห็นเข้ามาว่าขณะนี้ ลมหายใจเที่ยงหรือไม่เที่ยงขณะนี้อิริยาบถนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องขยับนะเดี๋ยวความอึดอัดมันเกิดขึ้นเดี๋ยวความสบายมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันเกิดความรู้สึกว่าฟุ้งซ่านเดี๋ยวมันเกิดความรู้สึกว่าสงบเนี่ยถ้าหากว่าคุณตามรู้ตามดูไปเรื่อยๆนั่นเรียกว่าการเจริญสติเจริญสติเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นว่าในขอบเขตกายใจเนี่ยมันเป็นของหลอกชั่วคราว มันไม่มีอะไรจริงสักอย่าง อะไรเกิดขึ้น อะไรนั้นจะต้องดับไปเสมอจนกระทั่งเกิดความรู้สึกขึ้นมาแจ่มแจ้งกระจ่างเต็มดวงเป็นจิตเป็นฌานเลยนะ ว่ากายใจเนี่ยมันไม่เที่ยงมันไม่ใช่ตัวตนจริงๆมันไม่ใช่ตัวเราจริงๆอะไรที่เรามีอยู่คืออะไรที่เราจะต้องเสียไปเสมอ ตรงนี้เนี่ย ที่มันจะพาเราไปถึงฝั่งได้จริงนะไม่ใช่ทานไม่ใช่ศีลนะครับ คืออย่างเมื่อกี้ผมตอบคำถามท่านรองจริงๆถ้าจะให้สมบูรณ์นะ อย่างเนี่ยถ้าในขั้นของทานขั้นของศีล เวลาที่กรรมเขาจะเอาไปใช้งานตอนสุดท้ายเนี่ย เขาจะเอาไปใช้ในลักษณะไปบันดาลให้จิตของคุณนึกถึงอะไรดีๆเหมือนอย่างคนเคยพวกคุณเคยได้ยินใช่ไหมคำว่ากรรมนิมิตหรือว่าคตินิมิต มันมาปรากฏในช่วงท้ายก่อนจิตจะดับเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ยคุณตั้งใจเอาไม่ได้เลยนะต่อให้ไป ท่องอรหันต์อรหันต์ตามลูกหลานบอกเนี่ยมีเคยมีมาแล้วเขาเล่าให้ฟังอันนี้เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องจริง คือญาติผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยทำบาปมาชั่วชีวิต เสร็จแล้วเขาไปกระซิบข้างหูอรหันต์นะพ่ออรหันต์ ท่องอรหอยอรหอย นะ คือมันได้ยินไปอย่างนั้นจริงๆมันเพี้ยนไปอย่างนั้นจริงๆไอ้บาปที่สั่งสมมาชั่วชีวิตเนี่ยมันไปทำให้คำพูดแม้กระทั่งไอ้คำที่มันน่าจะเป็นมงคลเนี่ย มันกลายไปเป็นอัปมงคลไป นึกถึงสิ่งไม่ดีมันนึกถึงสิ่งดีไม่ออก คือไม่ใช่ว่าเราไปเตรียมตัวกันก่อนจิตดับเนี่ยแล้วมันจะทันนะ ทานกับศีลที่คุณบำเพ็ญมาชั่วชีวิตเนี่ยมันจะทำให้จิตเกิดความสว่างและจิตก่อนตายมันจะมีความหนักแน่นเป็นพิเศษเหมือนตอนที่คุณใกล้จะหลับเนี่ยมันจะมีความแน่วเข้าไปในอาการหลับเป็นพิเศษ อันนี้ก็เหมือนกันก่อนจะตายเนี่ยถ้าหากว่าจิตถูกปรุงแต่งด้วยบาปด้วยอกุศลที่เคยทำมาทั้งชีวิตที่สั่งสมมาทั้งชีวิตเนี่ยมันก็จะแน่วไปในทางที่เห็นนิมิตหรือว่าเห็นได้ยินเสียงอะไรที่มันไม่ดีมันปรุงแต่งให้จิตเนี่ยเกิดความกระสับกระส่ายกระวนกระวายนะแต่ถ้าหากว่า ชั่วทั้งชีวิตมาคุณสั่งสมแต่คุณงามความดีมีความสว่างมีความเมตตามีความกรุณานะแล้วก็มีทิศแห่งความสว่างที่ชัดเจนแล้วเนี่ย ขั้นสุดท้ายโดยคุณไม่ต้องตั้งใจไม่ต้องไปนึกถึงอรหันต์ไม่ต้องไปนึกถึงอะไรที่มันดีงามมันจะมีนิมิตดีงามปรุงแต่งขึ้นมาเองเหมือนกับตอนที่คุณ ทำบุญมาทั้งวันคุณมีความแช่มชื่นเหลือเกินหลับไปปุ๊บมันฝันดีมันเห็นภาพอะไรที่สว่างภาพที่มันเป็นมงคล จิตเขาทำงานกันแบบนั้นนะอันนี้ก็เหมือนกันคือสรุปคำตอบนั่นก็คือว่า ไอ้เรื่องของความตั้งมั่นทางใจเนี่ยนะ มันมีระดับของทานศีลแล้วก็ภาวนาถ้าไม่ภาวนาไม่มีทางไปนิพพานเหมือนกับคุณต่อเรือไว้แล้วแต่คุณไม่พายไปขึ้นฝั่งนะครับ
ครับ